ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กับครั้งแรกของการสอบซ่อมออนไลน์ ทุกปัญหาเป็นบททดสอบให้ทางมหาวิทยาลัยได้เรียนรู้ และนำมาพัฒนาระบบให้ดียิ่งขึ้น STOU News เกาะติดการสอบซ่อมออนไลน์ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ในวันที่ 11 กรกฎาคม 2563 โดยมีศาสตราจารย์ดร.ประสาทสืบค้า กรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ รักษาการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ได้ร่วมมากำกับดูแลการสอบซ่อมออนไลน์ในครั้งนี้ โดยรอบเช้ามีนักศึกษาเข้าระบบการสอบซ่อมออนไลน์จำนวนมาก ทำให้เกิดปัญหาจึงยุติการสอบชั่วคราว แต่สำหรับในภาคบ่ายสามารถดำเนินการสอบซ่อมออนไลน์ต่อไปจนประสบความสำเร็จ ศาสตราจารย์ดร.ประสาทสืบค้ามีความมั่นใจต่อการสอบซ่อมออนไลน์ในวันที่ 12 กรกฎาคม 2563 หวังว่าสามารถดำเนินการสอบซ่อมออนไลน์สำเร็จลุล่วงด้วยดีเช่นกัน
มีอยู่ 3 ประเด็นที่อยากจะเรียนให้ นักศึกษา และก็ประชากรมสธ.ได้รับทราบ ประเด็นแรกก็คือว่าการสอบซ่อม ประจำคาบบ่าย ของวันที่ 11 กรกฎาคม เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นการสอบออนไลน์นะครับ ซึ่งมีนักศึกษา เข้าสอบ ประมาณ 2,000 คน สำหรับวันพรุ่งนี้ คือวันที่ 12 กรกฎาคมนั้น มหาวิทยาลัยขอยืนยัน ว่าการสอบออนไลน์ ของการสอบซ่อม ประจำภาคการศึกษาต้น หรือภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2562 นั้น จะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ เพราะฉะนั้นนักศึกษาที่ลงทะเบียนสอบซ่อมเอาไว้ โปรดเข้าสอบก็หมายความว่าสอบออนไลน์ โดยในคาบเช้าเราจะเริ่ม ให้ล็อกอินตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกานะครับ แล้วก็เราจะให้ข้อสอบ เปิดเผย เริ่มทำเวลา 9 นาฬิกา 9 นาฬิกา 30 นาที หมดเวลาในการเข้าสอบสายนะครับ ส่วนในคาบบ่ายนะครับเราจะเริ่มจากเวลาล็อกอินก็คือ 12 นาฬิกา 30 นาที 13 นาฬิกา 30 นาทีก็เปิดเผยข้อสอบ 14 นาฬิกาก็หมดเวลา ที่จะเข้าสอบสายนะครับ อันนี้คือวันพรุ่งนี้ ขอยืนยัน แล้วก็โปรดประชาสัมพันธ์ ให้เพื่อนนักศึกษาได้รับรู้ทั่วกัน สำหรับสิ่งที่อยากจะเรียนเพิ่มเติมเป็นประเด็นที่ 3 ก็คือ มหาวิทยาลัยต้องขอโทษสำหรับนักศึกษาที่เข้าสอบในคาบเช้าของวันที่ 11 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งระบบของเราล่ม เพราะฉะนั้น มหาวิทยาลัยก็จะทำการเยียวยา สำหรับนักศึกษาที่ไม่สามารถที่จะสอบคาบเช้าวันที่ 11 แล้วก็จำนวนหนึ่งที่พลาด ในการสอบภาคบ่ายวันที่ 11 ต่อไป เพราะฉะนั้นอยากจะให้นักศึกษาได้กระจายข่าวไปว่าวันพรุ่งนี้ 12 กรกฎาคมสอบออนไลน์ฮะเป็นไปตามแผนเดิม ส่วนเรื่องการจัดการวัดสอบและวัดผลทดแทนคาบเช้าวันที่ 11 หรือบางคนที่พลาดคาบบ่ายวันที่ 11 นั้น ติดตามจาก STOU Channel นะครับ เราก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ